เฮ้ยเฮ้ยมันกวนยังวะ
ฮัลโหลพี่ชายสภาเขาห้ามกดอีโมดรู้เรื่องไหมนี่พี่
มันแบนทำไมวะ
อ๋อเฮียเป็นไงกูถือบอลด้วยเฮีย
เฮียมีใครสนใจสนใจสนใจแลกช็อกโกแลตไหม
โอ้ใครไม่จีอ่ะ
รอพี่ตาแป๊บหนึ่งนะครับรบกวนหน่อยขอโทษด้วยครับ
ได้ครับผมได้ครับ
สัตว์ห่างทำงานว่ะแต่อันนี้ไม่ใช่สัตว์ห่างนะเพราะว่ามันมันไม่มันไม่ได้มาขอใช้ใช้ใช้สูตร
ฮัลโหล
ไม่ไม่นับว่าเป็นสัตว์ห่าง
คิดถึงจังเลย คิด อ๋อ ตอนนี้อยู่หน้าสภาเนี่ยมาหาหน่อยเดี๋ยว
ไปห้องน้ำแป๊บ
เฮียมีใครสนใจแลกช็อกโกแลตไหมเฮีย
เอาได้ปะล่ะ เออ โอ้ ก็มายืนก็มายืนรอหน้าสภาได้ปะล่ะ แป๊บเดียวแหละ ก็มายืนรอหน้าสภาเดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็คนมันคิดถึงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยไปตรงนู้นน้องเฮ้ย เดี๋ยวมีความความรักอะไรตรงนี้
อ๋อ โอเคครับแค่นี้ละ
สวัสดีครับเอ้ยว่าไงครับ เออผมรบกวนยืนยืนถอยถอยกันหน่อยดีกว่า หลังรีครับหลังรีครับหลังรีครับ ครับครับ ครับผมก็คงติดต่อได้ไม่ได้เหมือนกันถ้าอย่างนั้น อ๋อ ครับผมรอครบเจ็ดวันครับผม ticket บอกได้เลยออกรอยได้เลยครับหรือ ได้ครับได้แต่เลย มาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับผมอันนี้แก๊งอะไรกับแก๊งแก๊งอะไรเป็นคนเรียกครับ
คอนลินเฟิร์สครับ
คอลินเฟิร์สเรียกใครมาเอ่ย
โนสลิป
โนสลีป เราคอลินเฟิร์สเรียกโนสลีปมาทำไมครับ
อ๋อผมโดนแก๊งเขาแทงครับ
ยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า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 เขาแทงทำไมอ่ะลองถามเขาว่าเขามาแทงทำไมอ่ะ
โนสลีปเกิดอะไรขึ้นอ่าถึงไปแทงแก๊ง
อยู่ๆก็มาแทงครับ
คือเมื่อวานเดี๋ยวแป๊บครับผมขอพูดแป๊บนะ
เชิญฮะ
คือเมื่อวานผมอยู่แลนด์มาร์คครับผมก็ผมอยู่กับลูกผมสองคนนะลำดับเหตุการณ์อยู่ลูกผมสองคนผมคุยเล่นกันสนุกสนาน แล้วอยู่ดีเนี่ยครับอ่าแก๊งเขาน่าจะเป็นใครสักคนในในแก๊ง เขามาตีลูกผมมาต่อยเกือบตาย นะอันนี้ต่อยเกือบตายปุ๊บ พอต่อยตายผมก็เลยแทงแทงคืนแล้วเขาตาย พอเขาตายแล้วเขาเขาเขามาสองคนนะครับคือเขามากับเพื่อนเขาอีกคนนึงเนาะ คือเขามาแล้วเพื่อนเพื่อนเขาที่มาด้วยก็คือต่อยลูกผมตายสองคนเหมือนกัน ใช่พอพอต่อยปุ๊บแต่ผมก็ไม่มีชุบอ่ะ ผมก็ต้องรอหมอมา พอหมอมาผมก็พูดแล้วว่าผมขอผมขอโทษเออผมพูดแล้วนะอันนี้คือผมพูดจริงๆนะครับ ว่าผมขอโทษแล้วเขาบอกว่าเขาเขาไม่ยกคำขอโทษเขาบอกว่าเขาเขาขอแสนนึงผมบอกเอ้ยแสนนึง มันเยอะเกินไปหรือเปล่า ใช่ครับ เขาเขาเขาก็ไม่ยอมเขาก็เหมือนเขาจะโทรเรียกใครมาเนี่ยครับเมื่อวานแต่เมื่อวานผมอยู่แค่คนเดียว ใช่ ประประมาณนี้ครับพี่
ต่อเลยได้ไหมครับพี่ตา
เชิญฮะ
ฟังผมขอพูดต่อก็คือน้องอ่ะรู้จักกันก็เลยไปต่อยกันเล่น
หึ
แต่
ไม่รู้นะ
เขารู้จักกันครับ
อืม
ถามถามเจ้าตัวได้ครับ
เป็นพี่ผมเป็นพี่ผม
อ่ะไม่เป็นไรให้เขาให้เขาให้ให้เขาเล่าไปก่อนเดี๋ยวผมสรุปให้
เฉยเลยเฉยเลย
นั่นแหละครับก็คือรู้จักกันก็เลยต่อยกันเล่นเสร็จแล้วทีนี้ก็คือ คนนั้นอ่ะคนที่น้องผมไปต่อยใช่ไหมเขาเป็นประชาชน ก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแก๊งเขาอ่ะ นั่นแหละครับ ส่วนส่วนที่น้องผมเรียกไปแสนหนึ่งเพราะว่ามันมันก็อันเนี้ยครับ <coughs> ไม่รู้ไม่ไม่ได้รู้จักกันอ่ะอยู่ๆก็มาแทงอ่ะแล้วก็ คนละแก๊งด้วยครับมันมันก็ไม่สมควรอยู่แล้วที่จะแบบอยู่ๆจะมาแทงเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมมี
ลูกอยู่แก๊งไหนล่ะครับ
protect แก๊งเขาก็มี protect
ลูกอยู่แก๊งไหนล่ะครับ ฮัลโหลอ่าโนซีลูกอยู่แก๊งไหนล่ะครับ
ไอ้โนมันนี่ครับโนมันนี่เลดี้
ใช่ใช่ครับลูกอยู่โนมานี่ครับผม
โอเค มาตรงนี้ข้อมูลครบถ้วนหมดแล้วใช่ไหมครับ มีใครเล่าเพิ่มไหม
อ่าก็ประมาณนี้แหละครับพี่
อ๋อ แล้วก็เสร็จแล้วน้องผมขอแสนหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วเขาเหมือนเขาจะไม่ให้เขาบอกว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดยอมเสียยอมเล่นดีกว่าเขาบอกอย่างนี้ตีดีกว่า ตีเลยดีกว่า
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้บอกว่าตีเลยดีกว่า ผมผมแค่พูดว่าแค่คำขอแค่คำขอโทษของผมมันไม่พอสำหรับคุณนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ถ้าเมืองนี้มันอยู่ยากขนาดแค่ผมพูดคำว่าขอโทษแม่งยังแบบ ยังคุณคุณก็ยังจะเอาผมต่ออะผมก็แบบผมก็ทำอะไรไม่ได้อะครับ
แล้วกูอยากใส่แม่งว่ะ
เพราะผม
ใช่เหรอครับ
พูดแล้วว่าผมขอโทษ
น้องผมพูดอย่างนั้นจริงเหรอครับ
คุณก็ลองถามน้องคุณดูครับ
เมืองนี้
เมื่อวานพี่บอกพี่พร้อมเล่นไหมครับ
ใครบอกครับ ใครบอก
อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้ไอ้เรื่องพูดไม่พูดช่างมันแต่ข้อมูลทั้งหมดที่ได้ยินแล้วกัน ถ้ามีตรงไหนไม่ตรงให้แย้งนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นมัน มันค่อนข้างชัดเจนเรื่องแรกก่อนผมผมพูดถึงทางโนสลีปก่อน
ครับผม
กรณีเนี้ยมันที่เป็นพ่อลูกกันหรือความสัมพันธ์ใด ๆ ก็แล้วแต่ มันก็เป็นการช่วยเหลือกันระหว่างแก๊งอยู่ดีครับผมหรือแต่ผมไม่ได้มองถึงขั้นพันธมิตรนะ
ครับ ใช่ครับพี่
ผมมองแค่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ทางเราจะไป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 แทรกเส้น เช่นถ้าผมเป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งแล้วลูกผมมีเรื่องอยู่ ผมก็คงปล่อยให้ลูกผมเดินของเขาไปเรื่อยๆได้ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวหรือมันไม่ควรเกี่ยวแล้วครับนี่ทุกคนที่นี่จะรู้ว่าตรงเนี้ยรู้ว่ามันมันมันไม่ได้ที่แบบลูกมีเรื่องแล้วพ่อจะไปเสิร์ฟแทนเลยมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนกรณีที่สอง ที่อ่าโคลินเฟิร์สไปชกที่จะเถียงกันว่ารู้จักไม่รู้จักเนี่ยกรณีนี้ที่เขาต่อย ถ้าเผื่อเขาต่อยแล้วไม่รู้จักหรือไม่มีมูลอยู่ดีไปเดินต่อยต่อยกันเละเทะอยู่ดีแบบผมวิ่งเข้าไปต่อยคนกลางวงเลย อันนี้เรียกเลื้อนครับ เรียกเลื้อนดำเนินการเป็น เรื่องของเลื้อนจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเรื่องเนี้ยชัดเจนนะ ถ้าเขาคิดว่าเขาต่อยมั่วมาต่อยอะไรมาต่อยได้ไงไม่รู้จักกันอะไรเงี้ย ไปแจ้งเรื้อนครับ แต่ในกรณีของเราที่ไปช่วยลูกสาวก็คือมันช่วยไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่สมควรอยู่แล้วครับ และกรณีกับเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ มีแก๊งที่มี protect แทงแก๊งที่มี protect นั่นแหละครับ มันก็ตัดสินได้ไม่ยาก ส่วนที่บอกว่าคำขอโทษของผมมันไม่เพียงพอประเทศนี้มันก็อยู่ยากเกินไป จริง ๆ แล้วการถ้ามันแทงแทงแทงแล้วขอโทษแทงแทงแทงผมว่ามันมันน่าจะเป็นทุกประเทศนะที่มันพอแทงแล้วมันไปขอโทษแล้วมันมันมันบางทีมันก็มีทั้งผิดพลาดให้อภัยหรือบางคนที่เอาหมดอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหมดตรงนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับมุมของประเทศนะ
แลนแลนแลน
ไม่งั้นมันก็คงแทงกันเละเทะแล้วก็ขอโทษครับอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละเพราะสุดท้ายเราก็ต้องยอมรับว่าก็แทงน่าจะแทงไปด้วยอารมณ์แต่เป็นอารมณ์ที่รักลูกรักครอบครัวอะไรก็อีกรูปแบบหนึ่งละกัน แต่ณณตรงเนี้ยณโทษตรงนี้เลยละกัน เราก็ไปเปิดแก๊งที่มี protect คอลินเฟิร์สได้ส่วนไหมครับ
ไม่ได้สวนครับไม่ได้สวน
ตรงนี้ถ้าเป็นโทษของทางสภาก็จะเป็นโทษปรับ นะครับแต่ว่าเรื่องเบื้องต้น starter แบบนี้ปกติผมจะปรับอยู่ประมาณตามโทษจริงๆอ่ะ ปกติแล้วกันการที่มี protect แล้วไปทะลุเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามล้านห้าล้านอยู่แล้วแต่ในกรณีนี้เมืองมันเพิ่งเปิดผมไม่ได้ทำขนาดนั้นหรอกเจตนาถ้าไม่เจตนาขนาดนั้นผมก็จะปรับอยู่ประมาณห้าแสนแต่ในกรณีนี้น่าจะเจตนาผมก็เลยเลือกที่จะปรับล้านหนึ่งแล้วก็ปลด protect ของทาง No Sleep ด้วยครับผม ส่วนทาง Colin First ตรงนี้ อ่าต้องถามเราเรื่องส่วนตัวแล้วกันยังไม่อยากให้ถึงกับนำมาเล่นอยากเอาแค่ protect ออกเฉย
ๆซ่าดิ
หรือว่าจะจะคุยกันก่อนไหมฮะ ลองผมว่ามันยังยังดูเหมือนน่าจะยังคุยกันได้นะจริงๆก็ลูกสาวเขาอะเนาะเราไปเราก็ไปต่อยลูกเขาก็เข้าใจว่ามีอาการเขาก็ทำไม่ถูกหรือเราจะลองคุยกันดูไหมฮะคอลินเฟิร์สกับโนสลีป
แต่ซ่าเกินไปแทงเขาเลยอะ
สรุปก็คือผมผมคิดโทษของทางก็จะเป็น
คุยกันก่อนไหมที
ครับผม
อย่างอย่างที่ผมบอกเลยครับเจตนาของ
คุยกันได้เลยนะครับพี่ตาแคสเดี๋ยวรอเข้ามาสักครู่เราลองคุยกันก่อนได้เลย
ผมว่ามันได้แคสอีกรอบแน่
เดี๋ยวเราโฮปก็ได้ครับโฮปแคส
ครับผม
มันใส่สีขาวแล้วมันห้าวกับพี่อาร์ตกูด้วยดิ เออใส่สีขาวแต่ร้องอ่ะผมไม่ชอบอ่ะแบบใช้คำพูดว่าประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยคำพูดไม่คำพูดไม่สวยอ่ะ มึงไปแทงเขาแท้ๆอ่ะทำไม <coughs> ทำไมไปพูดงั้นอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แบบพูดแบบเป็นกลางจริงนะจากที่ฟังเมื่อกี้ เข้าใจว่าเป็นลูกแต่ว่าไปแทงแล้วทีเนี้ยพอเขามาเอาเรื่องหรืออะไรเงี้ยแล้วมาออกลูกเกี่ยวกับประเทศหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนพวกขี้ร้องอ่ะผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมว่า mindset mindset คนนำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แบบเนี้ยมันไม่เกี่ยวเว้ย มึงไปกล้าแทงเขาอ่ะ แล้วจะมาพูดอย่างนี้ได้ไงถูกปะ
แลกช็อกโกแลตไหมครับ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้มันมันเพิ่งเปิดเพิ่งอะไรผมผมก็ไม่อยากทำอะไรหรอกก็ ไปเล่นเรื่องสูตรหรืออะไรมันมันมันรู้มืออยู่แล้วอะแก๊งแก๊งอะไรแบบเนี้ย
เวลานี้แหละครับคน cast กันเยอะเนี่ยแลกช็อกโกแลตไหมครับ
สามศูนย์เจ็ดครับพี่อดีไร
แปดสองหนึ่งครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นเป็นสูตรขาวที่แบบแบบหัวแก๊งมีความคิดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยดีๆอ่ะแล้วมีเรื่องอ่ะอันเนี้ยผมผม ผมก็อยากให้มันแบบเอออยู่ด้วยกันแต่แบบแนวเนี้ยผมว่าไม่ work ว่ะ อนาคตอะ
ผมกระเป๋าเลข
ร้องเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ผมแปดสองหนึ่งครับ
ให้ไปแล้วพี่ให้ไปแล้ว
ถูกปะ
เลขอะไรนะ
มันใช้คำพูดไม่ค่อยโอเคอะ
สี่หนึ่งห้าพี่
มีครับจานละหมื่นครับเอาไหมครับ
ฮัลโหลครับมารับสวัสดิการกับใครได้บ้างครับหรือว่าได้แต่กับพี่ต้าคนเดียว
เดี๋ยวรอพี่ต้าคุยกับตอรี่เสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำจะไปแจกต่อ
เรื่องคำพูดเรื่องอะไรไม่เป็นอ่ะ
ไปรอข้างในได้เลยไหมครับเนี่ยมันแคสเพราะว่าเขาจะได้ไม่ไม่แคสกันด้วย
ได้เลยครับได้เลยแนวห้าเลยครับ
โอเคครับ
ไปแนวหาไปแนวหาไปแนวหาเลย ฮัลโหลครับพี่ผมมาแล้ว
โหลโหลโหลครับ
พี่อาร์ตอยู่ไหนวะ
ถอดแฟชั่นเลยดิ
พี่สาวครับ
ยังพวกพวกพวกยังไม่ไปแข่งเหรอไกลยัง จบยังใครชนะ
จบแล้วจบแล้ว
ใครชนะ
ชนะ
เชีย comeback ว่ะ
ไปละไปแล้วนะ
สู้ๆน้องโอเค
มัน
เอาเอาให้ได้นะ
อีกนิดเดียวเองว่ะจะได้เล่นระดับอยู่แล้วโทษด้วยนะ
ที่จะปลด protect ของ No Sleep แล้วก็ปรับหนึ่งล้านนะครับ แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าต่อต่อไปถ้าเผื่อมี protect แล้วไปประพฤติตัวไม่เหมาะสมไม่มันไม่ได้ rate นี้อันนี้ผมเข้าใจว่ามันเพิ่ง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 เริ่มฟาร์มแล้วกันเพิ่งเริ่มหาเงินกัน จริงๆ โทษนี้ไม่ได้อยู่ประมาณสามล้านไม่เกินห้าล้านหรอก ตรงนี้อยากจะลองคุยกันก่อนไหมครับคอลินเฟิร์ส No Sleep ฮัลโหลอันนี้ cast กันหมดหรือว่ายังอยู่นี่
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ฮัลโหลครับพี่ผมว่าเอางี้ดีกว่าไหมคือ
ลองไปคุยกันเลยไหมครับ หรือผมแนะนำไป
พี่ไม่ได้ยินผมไหมพี่ตา
ได้ยินอยู่อะแต่ว่าผมว่าไปเวอร์สองไหมไปเวอร์สองกันไหม No Sleep กับคอลินเฟิร์ส
ไม่เป็นไรก็ได้พี่นี่ก็ได้
ครับจะได้ไม่อ่างั้นก็คุยเลยดีกว่า
เอาเอาเอางี้ไหมครับพี่แก๊งพี่อะที่แทงผมมาคือพี่เล่นดีกว่าไหมผมว่า
อุ้ย
ผมว่าพี่มาแทงพวกผมแล้วพี่มาขอโทษผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ก็คือพี่อยากเล่น
เอ้าไปเรียกพี่เฉย
หรือว่ายังไงครับ
ผมเคยให้ทางเลือกพี่ไปแล้วอ่ะผมผมให้ผมขอแค่แสนเดียวพี่ไม่ให้พวกผมอ่ะ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียได้
มาแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยกู cast ไอ้สัตว์
อันนี้ถ้าถ้าพี่ไม่เล่นพี่มีอะไรให้พวกผมไหมล่ะพี่
ผมแล้วแต่พี่พี่เบิร์ด
ผมบอกว่าเราสองแก๊งลองไปคุยกันก่อนไหมแต่ถ้าคุยกันไม่ลงค่อยกลับมาตรงนี้ไหมเดี๋ยวระหว่างนี้ผมไล่จะเคลียร์คนให้อะไรเงี้ย
แล้วแต่พี่เลยพี่
หรือว่าจะใช้แนวสองไหมเป็นห่วงไหมอะไรเป็นห่วงแหละ
ผมก็ไม่รู้ดิว่า
ไม่เป็นไรพี่ ให้เขาตัดสินใจ
ผมจะตอบยังไงดี ก็ผมก็พูดไปแล้วถ้าถ้าคำขอโทษของผมมันไม่มีความหมายผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ
ไม่พี่พี่ฟังผมนะ พี่ฟังผมนะ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมาแทงผม
ขอโทษไม่มีความ
มาแทงน้องผมตายแล้วมาขอโทษที่หลังอ่ะผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายแล้วน้องผมให้ทางเลือกไปแล้วแค่แสนหนึ่งอ่ะแค่แสนเดียวอ่ะกับปลด protect อ่ะพี่พี่ยอมปลด protect เองเพื่อเพื่อที่จะแบบอันเนี้ยแบบว่า
พูดน้ำโง่ไอ้เนี่ยไม่ไม่ได้ว่าอะไรเด้อ
เหมือนจะมีปัญหา
ผมผมก็พูดเล่น
เหมือนพี่มีปัญหา ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายแล้วผมให้ทางเลือกไปแล้ว ถ้าเกิด ถ้าเกิดพี่ไม่รับก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตีก็ได้ถ้างั้น
ก็ยังไงดีอะคุณอยากคุณอยากเล่นนะดิ
ฮะ
ไม่ไม่เพราะผมไม่ได้อยากเล่นพี่พวกผมอยู่เฉยๆของพวกผมนี่แหละ
แล้วทำไมแสนเดียวไม่จ่ายวะเฮ้ยมึงโง่ปะวะ
อืม
น้องเอาดี
สุดท้ายแล้วผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายแล้วพี่จะอยากแทงใครพี่ก็เดินไปแทงเขาอย่างเงี้ยหรอ
ผมไม่เคยได้อยากแทงนะ ถ้าคุณ
อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่มาแทงทำไมครับ
ก่อนนะ
มาแทงทำไมครับ
ก็คุณ
ไม่ได้รู้จักกันนี่ไม่ได้รู้จักกันนี่
ทำก่อนไง คุณก็ไม่ได้รู้จักลูกผมตั้งแต่แรกนะครับเพิ่งรู้เมื่อวานด้วยเพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้นะครับ
น้องผมรู้จัก นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมสรุปตรงนี้ให้ฟังก่อนเผื่อจะแบบประกอบการตัดสินใจ ส่วนเรื่องของการไฟท์อ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมลองปรึกษา
แค่แสนเดียวเอง
ว่าจะยังจะอุ้มหอได้แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะยังไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของปืนด้วยอะไรด้วยน่าจะเป็นไฟท์ตรงก่อนนะครับในกรณีของไฟท์ตรง
มึงไหวปะเนี่ย
อาจจะต้อง
คำขอโทษไม่มีความหมายใช่ดิมึงไปแทงเขาอะ
หนึ่งล้านหรือว่าสูงสุดไม่เกินห้าล้านนะครับแต่ตรงนี้ถ้าตกลงกันไม่ได้สภาจะตัดตกลงให้เองนะครับ เรื่องของเงินเดิมพันนี้ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องบัตรประกันอะไรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเงินเดิมพันแทน ก็เป็นตั้งไว้ที่ขั้นต่ำหนึ่งล้านสูงสุดไม่เกินห้าล้าน ประมาณนี้ถ้าเผื่อจะเป็นไฟท์นะครับ น่าจะเป็นไฟท์ตรงก่อนเพราะตอนนี้ปืนมันยังใช้งานไม่ได้เนาะ
ไฟไฟตรงขั้นต่ำกี่ไฟครับพี่
ๆไม่รอดบอกเลยไม่ต้องทำอะไรหรอก
มันก็แล้วแต่เราตกลงแต่ผมก็ขอให้ไม่ต่ำกว่าสามละกัน
แตก
มันก็สามถึงเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ
โอเคครับพี่แล้วผมว่าถามฝั่งเขาด้วยพี่ผมได้หมดอ่ะ
คือถือก็บอกว่าเราลองไปคุยก่อนดูไหมหรือว่าทั้งทั้ง no sleep ลองไปปรึกษากันเองดูก่อน คอลิเฟอร์ลองไปปรึกษากันเองดูก่อนแล้วเอาสองทางออกที่เราได้จากแก๊งมาแล้วลองมาคุยกันดู ถ้ามันเป็นคำตอบที่เล่นเดี๋ยวผมจะได้หาตรงกลางให้เล่น
เอาอย่างนี้ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวผมให้ให้เป็นเป็นทางเลือกแล้วกันก็ ถ้าเกิดไม่เกาะห้าร้อยตัวก็ตีก็ได้ครับ ลองลองลองปรึกษาดูครับคุณหมอสลิป
ไปเราไป
แต่ไม่ไหวแบบเนี้ย
เอางี้ก็ได้ครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องเกาะก็ได้เอาเอาเป็นเงินแทนก็ได้ครับ
ผมพูดเลย เอาสักคนดิ
หรือว่าจะเอาเงิน
ผู้นำ
ไปวางเดิมพันเล่นก็ได้ครับได้หมดเลย
เบิร์ดว่าไงพี่
นี่เดี๋ยวทำอะไรดีกว่า <coughs> นายนาย
เล่นก็ได้พี่เบิร์ด
ไม่คือถ้าเล่นก็คือที่เราฟาร์มมามันจะหมดความหมายดิเรามันเป็นผู้เล่นใหม่อะ
อะไรพี่
ไม่
แล้วไปแทงเขาทำไมอะ
คือคือพวกผมก็ก็เพิ่งขึ้นแก๊งกันที่นี่เนี่ยครับพี่
ใช่แต่พวกผมก็เป็น new player เดี๋ยวผมขอขอคิดกันก่อนเพราะว่าถ้ามันจะตีพวกผมก็
ร้องเฉย
มันก็ยังไม่พร้อมอีกหลายอย่างอะเนาะผมก็เพิ่งเพิ่งขึ้นเหมือนกันเพิ่งขึ้นไปเมื่อวานก่อน
ไม่มีตัวแหลมด้วยว่ะ
คือแล้วพี่จะมางอแงอะไรอะสุดท้ายแล้วพี่มาแทงพวกผม
งอแงอะไรครับ
พวกผมโดนกระทำนะครับ
งอแงอะไรก่อน
อุ้ยอุ้ย
คนเฟิร์สเราลองมีพอมีระยะเวลาหรืออะไรไหมครับ ลองลองเสนอผมหน่อย
ไม่พี่พี่พี่ต้องให้เขาอะให้เขาอะเสนอมาเลยให้เขาอะพูดมาก่อนว่าเขาจะเอายังไงเพราะว่าฝั่งผมได้หมดเลยจะตีก็ได้ไม่ตีก็ได้
ยังไง เขาก็เพิ่งมา
เอาเอาที่ว่าผมพอใจอะพี่ลองไปคิดไปคุยกับแก๊งพี่ตัวพี่เองอะแล้วก็แบบลองมาคุยกับผมดูก็ได้
แต่แสนเดียวมันไม่จ่ายไปวะ มึงจะบ้าปะโค
แต่ถ้าเรื่องแก๊งใหม่นี่ผมก็แก๊งใหม่เหมือนกันนะพี่
ตรโง่เลย แต่กูบอกเลยไม่ไหวไม่ไหวทรงเนี้ยแก๊งอย่างเงี้ย กากกากผู้นำโง่
พี่พี่ลองเดินไปคุยกันก่อนไหมแก๊งพี่อะว่าแบบ สะดวกไงเพราะเมื่อกี้พี่ผมก็บอกแล้วเกาะห้าร้อยตัวถ้าไม่ได้ก็ได้เป็นเงินก็ได้ครับเอาเป็นเงินก็ได้
เราคุยกันแบบตามตรง
เท่าไหร่พี่ก็ลองไปคุยกับแก๊งมาค่อยว่ากัน
ไม่ไหวหรอก
ขอเป็นเล่นแล้วกันครับ
เออทำทำไม
จะ จบๆกันไป
ได้ครับได้
ได้ครับ
แล้วก็แล้วก็สู้เขาไม่ไหวแล้วแพ้แล้วก็งอม
โอเคครับ
เล่น
ใส่สูทสีขาวอย่างกระจอก
เดิมพันเท่าไหร่ดี
กูไว้ก่อนเลย เห็นแล้วกูซังแม่งจัดเลย
เอางี้
เทอร์โบเรื่องนี้เทอร์โบเทอร์โบต่อเลย
สามล้านอะไร
เดิมพันสามล้านไหมครับ
อ๋อนี่นี่นี่คอนพูดแล้วฮะเข้าใจ
สามล้านห้าไฟท์
ทางโนสลิปโอเคไหมครับที่สามล้านห้าไฟ
โอ้มันไม่ไหวหรอกน้องเอ้ยโหน้องไอ้นายนาย
ว่าเรา โอเคเท่าไหร่เราลองแจ้งแจ้งออกมาก่อนได้นะ
ว่าครับบางคนเข้าสล็อตครับ
ร้านเดียวครับ
กู
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
คุยด้วยหน่อย
นี่เท่าไหร่ครับสภา
ขั้นต่ำคือหนึ่ง
ไอ้แล้วทำไมแสนหนึ่งเราเราไม่จ่ายเขาไปอะครับ เรามากันใหม่
ร้านเดียวพี่ร้านเดียวพี่เอามาจ่ายให้ผมจบไม่ดีกว่าครับพี่
เขาก็โดนต่อย
สุดท้ายพี่เล่นไปพี่เสียเกาะเสียอะไรเพิ่ม
แต่ว่าเราสู้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับตอนเนี้ย
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมัน
น่าจะใช่
มันขายไม่ได้
ไอ้วันนี้เขาอยากชนะ
ต้องคุยกันหน่อยเด้อไม่งั้นแบบนี้มันมันไปกันไว้ด้วยสูตรขาวอะไรเงี้ย
ได้ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ไม่แข่งกันเยอะ
ปวดหัวเว้ย
ตั้มอยู่ไหมตั้ม
ครับครับว่าไง
เข้าไอ้ดอกไหม
เข้าครับเข้า แต่คนเราขาดเยอะใช่ไหม
สองล้านก็ได้ครับงั้นอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปชิว
เข้าเข้าเข้าไอ้ดอกเข้า
ๆเข้าเข้าปกติ
สลิปโอเคไหมครับที่สองล้าน
ขอเป็นขั้นต่ำได้ไหมเพราะว่าพวกพวกผมก็กำลังด้วยแบบฟาร์มของกันอยู่อะ
ได้ไหม
กันนะพี่
คอลิเฟิร์สได้ไหม
ก็จ่ายไปแสนหนึ่งดูแล้วหงุดหงิดจริงทุกคนผมพูดจริงไม่ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว แบบเนี้ย
มีก่อนในตู้แดงไหมในตู้รถอะในรถอะ
แคสไอ้เหี้ยแคส airdrop โอ้อะไรมาอดเล่นแล้ว airdrop อะผมบอกเลย ถ้าแค่อย่างเงี้ยแต่แบบเนี้ยไม่ไม่ไหวเว้ยคือผมจะผมจะแนะนำนะให้ฟังนะถ้าเกิดใครเป็นแบบกลุ่มผู้เล่นใหม่หรืออะไรที่ STAR TOWN อะคือถ้าถ้าอยากเล่นยาวๆหรือแบบอย่าอยากแบบ อยากอยากสนุกกับแก๊งที่มี name มีแสงมีเสียงเพราะว่า STAR TOWN ก็อย่างที่เห็นนะครับตอนเนี้ยสตรีมเมอร์หรืออะไรเต็มไปหมดถูกไหมครับการที่การที่จะใช้อีโก้กับเรื่องโง่ๆแบบเนี้ยผมพูดเลยว่าอย่าทำเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคนที่เหนื่อยอ่ะ คนที่เท่อาจจะเป็นหัวแก๊งแต่คนที่เหนื่อยคือคนน้องในแก๊งแล้วสุดท้ายมันก็จะแย่ ไอ้แบบเนี้ยไม่ได้ว่าอยากเป็นโค้ชหรือว่าอยากสอนอะไรนะแต่ว่ามันก็คือมุมมองของผมต่อแก๊งที่แบบใส่สูทสีขาวด้วยกันที่แบบ ทำไมทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นก็ไม่รู้อะ แบบไม่เข้าใจเขาเว้ย มันก็จ่ายไปดีแสนเดียวอะสู้ไม่ไหวหรอก แบบอยู่ให้เป็นเว้ยอยู่ให้เป็นจริงๆอืม เพราะผมก็รอบเนี้ยสีขาวอะผมไม่ได้ไปเก็บผลประโยชน์อะไร แม้แต่นิดเดียวตอนเนี้ย ผมไม่ได้ไปยุ่งผมไม่ได้แบบไปขอเออไปให้เงินมาเอาเงินมาให้หน่อยหรืออะไรเงี้ยยังไม่ได้ทำเพราะว่าอยากอยากเห็นแก๊งอื่นที่แบบเออเผื่อขึ้นมาแล้วแบบมีมีราศีมีออร่าจับเออ แต่แบบเนี้ยไม่ work เว้ยทำแบบเนี้ย เหมือนคุยไม่รู้เรื่องเลย แม่งเห็นบ่อยผมพูดจริง คอลินเฟิร์สมันก็ อืมมันก็โหดอยู่แล้วอ่ะของ ของมันมาใหม่มันยากเว้ยทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆอ่ะคิดถึงคนข้างหลังอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบพวกสายลุยแบบว่าเหนื่อยเยอะๆเหมือนไดมอนด์เฮดตอนแฟมก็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 ว่ากันไป เออ แต่เนี้ยไม่ไหวไม่ไหวหนักเกินไปแทงเขาโทษถึงประเทศแล้วก็ มาแบบ ออกลูกงอแงคำพูดผมไม่มีอะไรแล้วมึงไปแทงเขาเพื่อ ถูกไหมแทงเขาเพื่อ แต่ผมเข้าใจ feel นะมันน่าจะเจอต่อเว้ยอารมณ์แบบประมาณว่า อยากจะแทงแต่ไม่รู้ว่าเขามีแก๊งอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับรับสภาพ แต่ผมพูดเลยว่า STAR TOWN ถ้าเกิดเล่นแบบ ไม่ไม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town ขอให้สนุกกับการสำรวจ
เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใจเย็นไม่ไม่อยู่ให้เป็นก็เล่นยากครับ เพราะที่พอพอที่สตาร์มันแต่ละคนแต่ละจุดมัน แต่ละแก๊งอ่ะมันมันค่อนข้างที่แบบ เป็นผมว่ามันเป็นมันเป็นกลุ่มคนเล่นที่แบบว่า แบบรุ่นใหญ่อ่ะเออรุ่นใหญ่อยู่เยอะอะต้องเข้าใจเว้ย แต่ละแก๊งมองไปอ่ะ
มีของแจกไหมพี่